Are you ready? No! I said, are you ready?
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมครับ เอ ทู เค เอ่อ เอ พี เค อ๋อ เอ ที เค พี ทู เค ห่วยไม่ทำคลิปนาน ลืมชื่อขับตัวเอง โอเคครับผม เดี๋ยวนี้ วันนี้เกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งนะฮะ คือตอนวันนี้คือคือเช้าวันอังคารวันที่สิบหกกรกฎาคมกรกฎาคมบ้านปะเด็ก วันที่สิบหกกรกฎาคมธันวาฮะสองห้าเจ็ดพอดีผมตื่นเช้าขึ้นไปทำบุญแล้ว ไปเซเว่นนะ ก็เลยจัดมาสักร้อยห้าสิบ ทีนี้จะมาซื้อไอเนี่ย ไอแพ็กเกจ สุ่มเงินน่ะล้านหนึ่งอ่ะ แล้วปรากฏ มันเกิดนี่ครับ มันมีไอ้นี่มาฮะตอนนี้เนี่ย เวลาตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีฮะ กล่องศูนย์แปดมาไงวะ นี่ฮะ อันนี้สองอันครับ รูปหน้าไข่นะฮะ เป็นพื้นฐาน ก็คือศูนย์แปดบวกศูนย์สี่ใบนะฮะ เงินสองแสนจำลองลีก โอนเวล แล้วก็นี่ฮะ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ สี่พัน ก็คือสี่สิบบาท ส่วนนี้ก็นี่ครับ แพ็กเกจสิบล้านนะฮะ สิบล้านก็ห้า ห้าสิบ ห้าร้อยแปดสิบบาทนะฮะ เพิ่งแอดเข้ามาใหม่เมื่อวานแน่นอน ทีนี้ นี่ฮะ มันเป็นกล่องศูนย์แปดสีเขียวฮะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ครับ ศูนย์แปดสีเขียว ก็จะมีในข้างในก็จะมีประกอบด้วย อ่า นี่ฮะ สิบล้าน อ่า แล้วก็ สุ่มเหรียญ ห้าหมื่น แปดสิบล้าน พูดง่ายก็คือแม่งกล่องศูนย์หก ไอ้ กล่องศูนย์หกครั้งที่แล้วอ่ะ ที่มัน เออ มันแค่เปลี่ยนเป็นจากศูนย์แปดเป็นศูนย์หกแค่นั้นเอง รอบที่เราผมเปิดสามสิบกล่องผมได้การ์ดมาหนึ่งใบอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น เงินไม่ได้นะ ได้ได้ห้าหมื่นแสนหนึ่ง ห้าหมื่นแสนหนึ่ง แล้วก็การ์ดใบเดียวแค่นั้นเองที่ได้มา นะฮะ เดี๋ยวดูรอบนี้ว่าเราจะได้อะไรนะครับ มาครับ ผมซื้อไปแล้วตอนนี้ นี่ครับ ก็จะเติมแพ็กเกจเงินไม่ได้เติมเลย มาเจอไอ้แพ็กเกจบ้านนี้ไปก่อนฮะ เปลี่ยนใจครับ มาครับ นี่ฮะ ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้ว อ่า ทั้งหมด ร้อยห้าสิบ ได้ทั้งหมด สิบสาม กล่องนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรา เอ้ย สิบแปด กล่องพูดผิด โอ้ สงสัยไม่นอน ต้องไปนอนละมั้งเนี่ย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลย ไปครับ ดูกันว่าเราได้อะไร ประเดิมคนแรกเลยดีกว่า ไปครับ มาครับ อันแรกเป็น เป็น เฮ้ย แสนหนึ่งเห็นไหม มันต้องออกแสนหนึ่งกับห้าหมื่นแน่นอน เออ แสนหนึ่งคือสองแสนดีเว้ย ไอ้สามมาแสนหนึ่งฮะ สามแสนครับ นะฮะ แสนหนึ่งออกรัวๆครับ แต่แปดสิบล้านจะออกหรือเปล่าแค่นั้นเอง ห้าหมื่นมาแล้วครับ นี่ฮะ แสนหนึ่งมาแล้วครับ การ์ดบ้างก็ได้นะ ไม่ได้ว่าอะไร เนี่ย เอามาออกแสนหนึ่งกับห้าหมื่นเหมือนแพ็กเกจที่แล้วเด้ โอ้ ศูนย์แปดฮะ กล่องกุญแจเงิน มันก็แค่เปลี่ยนจากศูนย์หกเป็นศูนย์แปดนั่นเอง นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ไปเรื่อยเลย มาครับ การ์ด มึงจะให้กูสักใบได้ไหม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกล่องผ่านไปนะฮะ ยังไม่ได้การ์ดสักใบเลย นะฮะ เดี๋ยวดูกันว่า นี่ฮะ ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ล้านหนึ่งออกมา เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เย็ดแปดล้านหนึ่งครับ ท่านผู้ชม กูเบรกก่อน เย็ดแป้ เฮ้ย ของดีนะเนี่ย เปิดแรกๆเนี่ย เหลืออีกสี่กล่องครับ เปิดเองครับ ไปครับ เป็น เป็น นี่ครับ แสนหนึ่ง เปิดครับ คุ้มไหมคุ้ม คุ้มหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะคุ้มแล้วล่ะ ร้อยห้าสิบบาท อืม ถ้าเทียบกับแพ็กเกจ ไอ ไอเงินล้านหนึ่งนี่ ผมถือว่าคุ้มกว่านะ ไปสุดท้ายครับ ขอการ์ดนี่ครับ หนึ่งคนบวกห้ามาได้ไหมเนี่ย ไปครับผม เป็น นี่ครับ แสนหนึ่ง โอ้ ล้านหนึ่งหลุดออกมาก็ดีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่า การ์ดก็ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ ไม่ซีเรียส อันนี้เจ็ดแสนนะ ล้านเจ็ด ล้านเจ็ดกับอีก ห้าห้ายี่ห้า ล้านเจ็ดสองแสน ล้านเจ็ดแปดเก้า แปดเก้า ก็ตีไปเกือบสองล้านนะฮะ ก็ไม่น่าเกลียดนะ โอนเจ็ดสิบตัวหนึ่งก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าว่ากล่องศูนย์แปดเราจะได้อะไรกัน เอ้า ลืมเพลง อ่ะ มาต่อครับผม เอ้า ไม่มีกล่องศูนย์แปด เวรกรรม กล่องศูนย์แปดไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไม่ได้เลยดีครับแต่แต่กล่องศูนย์แปดตัวนี้ดีนะ กล่องเขียวเนี่ย หรือว่าเป็นมันเป็นเฉพาะว่าผมเปิด แรกๆหรือเปล่า คือเป็นคนต้นๆ อาจจะไม่ใช่คนแรกไง อาจจะเป็นแบบอันดับต้นๆ พอเปิดมาก็ได้ของดีไง น่าจะใช่อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูว่าเราได้อะไร โอ้โห น้องเนทใช้ได้เลย อ๋อ ไม่เกี่ยวกับคลิปครับโทษทีครับ ตายหาเขารู้หมดเลยว่ากูดูน้องเนท มาครับ ศูนย์แปดครับ สามกล่องการ์ดสักใบไว้ให้ลุ้นหน่อยเหอะ ให้ให้คนดูเขาลุ้นนิดนึง ขอละ เปิดเช้าเช้าเจ็ดโมงกว่าๆนี้น่าจะดีนะฮะ อื้อหือโอนเวลห้าสิบ เฮ้ย น่าจัดนะนี่ น่าจัดสักสี่สิบกล่อง ห้าสิบกล่องเนาะ กำลังดีเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้ถ้าผมถูกหวยนี่ผมจะมาจัดเลย ร้อยกล่องจัดไปเลยครับวันนี้ เอาจริงๆนะถูกมาจัดให้เห็นเลย หนึ่งร้อยกล่องเตรียมดูได้เลยนะ ถ้าถูกขึ้นมา ก็ถ้าถูกมาก็ถูกประมาณสัก ถูกสักร้อยหนึ่งแต่ซื้อกล่องสักห้าร้อยอะไรเงี้ย แล้วตกลงกูมีกี่กล่องวะเนี่ย หกปะหน้าหก เออ ได้การมาลุ้นแล้วครับ ขอบคุณนะเดี๋ยวดูว่าเราจะได้ศูนย์แปดลามอสไหม นี่หวังสูงเลยกูตอนนี้ โอเคครับ ไปเลยครับ ยาวไป โอ้ย ท็อปสามร้อยไม่ไปครับ มาครับ โอเคครับผม แปดกล่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่ม เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่สุ่ม เรามาเปิดการ์ดเลยดีกว่า ท็อปสามร้อยก่อนเลยนะฮะ ผมไม่มีอะไรมากครับ ตัวเดียวพอครับ รู้เรื่อง สองตัวแล้วกัน ตัวเดียวไม่น่าจะรอด โอเค ไปครับ เราทำ ถ้าเป็นผมเปิดเนี่ย เปิดธรรมดาไม่ได้นะ ต้องใช้สูตรเปิดก็คืออย่างนี้ครับ เพลงปิดไปได้รำคาญเว้ย มาครับ มาเลย
โอมานันตปัจชยเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืดคืดคืด
เป็น เป็น สอง ทับสามร้อย เป็น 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 ไปไป ปึ๊บ โอ้โหย เจ็ดแปดมาไงเนี่ย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะพี่บอกตรงๆ
ลืมลืมมาครับสองร้อยครับ top สองร้อย top สองร้อย มาครับ ดูซิว่าผมจะได้หลักล้านไหมดวงจะดีไหมวันนี้ ถ้าได้หลักล้านนี่ผมถูกหวยแน่นอนเลยดูทรงแล้ว เหมือนเดิมครับไปครับ
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคือคือคือ
ไปป๊าบออกมาเป็น <laughs>
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ็บ ไอ้สัส
ด่ามันเลยครับแต่ถือวันนี้ผมถือว่าร้อยห้าสิบที่ผมคุ้มนะสิบแปดกล่องเนี่ย ใช้ได้นะเพื่อนๆลองกันได้ดูนะถ้าช่วงถ้าช่วงนี้ช่วงเวลาเช้าๆเนี่ยหรือว่า ตอนไหนก็ได้เปิดดวงมึงล้วนๆ นะครับผมที่ผมสรุปมาผมได้ก็ประมาณเกือบประมาณสองล้านนะฮะเศษๆก็โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะเดี๋ยวถ้าวันนี้ผมถูกมาผมจะจัดเลยร้อยกล่องมาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ขอตัวนะฮะ อ้าวลืมบอกไปครับติดตามเพจได้นะฮะ เว็บ ติดตามได้นะ ที่ เว็บ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออโต้คิกฟีฟ่า นะฮะหรือว่า จะเข้าขับก็ได้นะฮะใครอยากเข้าขับขับได้ครับ ผมไม่ยิงฮะเข้าได้หมดเลย เอ่อเพราะช่วงนี้จะมีกิจกรรมขับเข้ามาใหม่นะฮะน่าจะเหมือนฟีฟ่าสองนะที่เก็บแต้มแล้วก็ไปลุ้นเอาเงินกันยังไงก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม อี พี สิบสอง ครับเอ้ย อี พี สิบสาม เจอกันนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ